Got me praying on myself, claws up on the road, pulling up on the wall, got a face
ฮัลโหลแฮม
ฮัลโหล Gogetlost กลับมาอีกครั้งนะครับ Road Trip Gogetlost เรากำลังจะไปประจวบแต่เป็นประจวบที่ไม่มีหัวหิน
เพราะว่าเราจะไปซาฟารีเมืองไทยกันได้ข่าวว่าเหมือนกับว่าเจอช้างตัวใหญ่มาก แล้วแบบมีกระทิงวิ่งคือแบบอยากเจอ แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นครั้งนี้เรามากับใครนะคุณแอม
ขอขายของนิดนึง รอบนี้เรามากับรถคันใหม่ล่าสุดเลยเป็น Toyota a t i v ชุดแต่ง Shadow
ก็คือดีไซน์วัยรุ่นเลยแบบกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ แล้วก็สเกิร์ตรอบคัน
คืออย่าง Toyota ใช่ไหมเขาก็เน้นย้ำทั้งเรื่องสมรรถนะแล้วก็เรื่องความปลอดภัยอย่างเรื่องสมรรถนะเนี่ยคันนี้ก็คือมาพร้อมกับแบบเกียร์
แล้วก็ความปลอดภัย
S Mode ที่สามารถแบบเร่ง speed ได้เต็มที่มากเลย ส่วนเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมก็คือมีทั้งแบบระบบเตือนก่อนการชน มีระบบการเตือนเมื่อเวลาเราขับออกนอกเลนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะแบบติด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 
ใช่กันการหลับใน
กลัวหลับใน
และที่สำคัญที่สุดก็คือมีถุงลมนิรภัยถึง 7 ตำแหน่งรอบคัน คือปลอดภัยสุดๆไปเลย
ทั้งแบบว่าขับสนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าทริปนี้เราจะขับรถพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง รับรองว่าธรรมชาติสวยงาม แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยสไตล์ Gogetlost แน่นอน
Let me go, no, I don't know how your hands got around my neck. From the start, from the get-go, I regret. And now I'm in a bad position.
อีก 5 นาทีเราไปที่ Cross to กุยบุรี รับรองว่าแบบเป็นโรงแรมที่สวยที่สุดในกุยบุรีแน่นอน
If I come to you tonight, I'll be stuck on repeat.
Good boy Good boy ผู้หญิงผู้ชายคะเนี่ย โอ้ย good boy good boy โอ้ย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 บ๊ายบาย
นี่ ห้องสวยมากอยากให้ดูห้องแนททานำห้องหน่อยเร็ว ห้องสวย
ที่ท่านได้เห็นเบื้องหน้าตรงนี้นะคะ คือพูลวิลล่า
นี่ห้องนอนเราเองนะครับ
อันนี้คือกำแพงหินที่เป็นจุดเด่นของโรงแรมนี้
เป็นพูลวิลล่า
คือทุกห้องเขาจะมีเหมือนเป็นกำแพงผนังหิน
From the start, from the get-go, I regret. And now I'm in a bad position.
บรรยากาศดีมากทุกคน แล้วรีสอร์ทเขาเป็นแบบ pet friendly อ่ะ คือทุกคนพาน้องหมาน้องแมวมาวิ่งอยู่กลางหาดอ่ะ เล่นน้ำทะเล
เหมาะมากกับการมาพักผ่อนปลีกวิเวก
เราจะ ไปนั่งปิกนิก ริมทะเลจนกระทั่ง แสงสุดท้ายของวันพระอาทิตย์บอกมา bye bye
Got me praying on myself, claws up on the rope, pulling up from the well. Got a face full of fists and I'm begging for bail. Footsteps moving slow, let me go, no, I don't know how
เช้าวันที่สอ ง ให้ ทายว่าเรากำลังจะทำอะไรกัน ดูจากชุดแล้วก็คือไม่รู้เลย เสื้อตัวเก่งที่แบบแสนภาคภูมิใจของแฮม
เราจะได้ไปซาฟารีเมืองไทยที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีคือแบบตื่นเต้นมากอะเอาจริง
เป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยแล้วก็ตั้งตารอสุดๆ
ใช่ ตอนนี้คือแบบคนพร้อมชุดพร้อม เฮ้ย รถก็พร้อมด้วยเหมือนกัน ซึ่งเรายังอยู่กับ Toyota a t i v ชุดแต่ง Shadow คันนี้คันดีคันเดิมนะครับ
ก็มีความเหมาะสมกับสายถ่ายรูปอะไรแบบนี้gadget ของเราเหมือนกัน เพราะว่าข้างหลังมีช่องเสียบ USB 2 ช่อง เราสามารถเหมือนชาร์จอุปกรณ์ไปด้วยได้ เพราะว่าเราถ่ายรูปเยอะ ปกติ eco car มันจะไม่ได้มีช่องเสียบหรือว่า gadget อะไรเยอะขนาดนี้
แล้วก็ยังมีแบบเป็นระบบอัตโนมัติเหมาะกับการเดินทางทางไกลมาก อย่างเช่นแบบกระจกมองหลังอย่างเงี้ยก็เป็นแบบกระจกตัดแสงอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนก็คือแบบอัตโนมัติด้วยเหมือนกันพอฝนตกลงมาปุ๊บที่ปัดน้ำฝนก็คือทำงานเลย และที่สำคัญแบบอันนี้คือแบบดีสุดๆไปเลย
ขาดไม่ได้
ก็คือ Apple CarPlay นั่นเองอันนี้เลย
สามารถเปิด playlist ของ Gogetlost ได้นะคะใน Spotify ระหว่างที่แบบ road trip ก็คือเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆของ playlist เพลงระหว่างที่ขับรถ
แล้วก็แบบ Google Map อย่างเงี้ยพอมันมีแบบ Apple CarPlay ที่เป็นแบบ Touch Screen ใช่ปะทุกอย่างชีวิตก็คือดีมากไม่มีทางหลงอีกแน่นอน
ส่วนเรื่อง interior ของรถเนี่ยเขาก็โดดเด่นมาด้วยกับดีไซน์แบบสปอร์ตเบาะหนังสีดำแล้วก็สามารถเก็บของได้เยอะมาก ด้วยความที่เราเหมือนกับต้องมาถ่ายรูปแล้วมาทำคอนเทนต์ใช่ไหมเราก็จะมีgadget เยอะมาก
ซึ่งแบบหลังรถคือจุมาก
ก็คือ ยัดเข้าไปท้ายรถได้หมดเลย เดี๋ยวยังไงมาดูกันว่าอุปกรณ์จะเยอะน้อยขนาดไหนทริปของเราจะเจอสัตว์หรือไม่ติดตามในทริปกุยบุรีนะจ๊ะ
Let me go, no, I don't know how your hands got around my neck. From the start, from the get-go, I regret. And now I'm in a bad position. I'm looking like I lost all of my conviction. Oh, why you gotta rob me of my charity?
แอด เออมีของเล่นใหม่
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะคะ เป็นจุดชมช้างและกระทิง เวลาที่ Google มาให้ Google ว่า อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจุดชมช้างหรือว่าเป็นแบบห้วยลึกอะไรอย่างเงี้ย keyword จะตรงกว่าเพราะว่าถ้าเกิดไปที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีเลยมันจะเป็นที่ทำการแล้วตรงนั้นจะไม่มีอะไรให้มาที่นี่เลยตรงดิ่งมาชมช้างเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะเจอไหม
Gonna keep stepping on my hands. Now I'm facing the facts. See, I need
คนเขาบอกว่า เจอกระทิงอยู่ซ้ายมือต้องพูดเบาๆต้องพูดเบาๆเฮ้ยใกล้มากใกล้มาก ใกล้มาก คุยดูกล้ามมันดิ <laughs> กล้ามมันแบบเป็นมัดมาก ใกล้มากโอ้โห คือใกล้มากอ่ะเห็นปะเนี่ย God oh my god เขาบอกว่ากระทิงคือตัวละ800-900 โลหรือว่าแบบถ้าตัวใหญ่มากๆก็คือตันหนึ่งอ่ะ เท่าแบบรถกระบะหนึ่งคัน โหดมากแล้วเมื่อกี้ที่มองเห็นใกล้ๆอ่ะ กล้ามเนื้อแม่งเป็นมัดเลย
Let me go, no, I don't know how your hands got around my neck. From the start, from the get-go, I regret.
เห็นเปล่า ลูกกระทิง เห็นป่ะแต่เขาดูกลัวเราอ่ะเนี่ยขยับแล้วนิดนึง
Lost all of my conviction. Oh, why you gotta rob me of my charity?
เยอะมากเลยอ่ะอุ้ยเขาวิ่งเขาวิ่งเขาวิ่ง
อย่าวิ่งอย่าวิ่งนำเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนตกใจ
ได้ยินเสียงกระทิงเปล่า
กระทิงข้ามถน
เราเมื่อกี้มันข้ามไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเรากำลังจะรอเขาข้ามถนนอีกหนึ่งรอบ
น กระทิงนะคะ
มาแล้ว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 
ได้ค่ะ
เจอกระทิงแล้ว
From the start, from the get-go, I regret.
เมื่อกี้เจอนกเมื่อกี้เจอ
ยากยาก
นกเงือกด้วย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เมื่อกี้เจอนกเงือกด้วย <laughs> เมื่อกี้เจอนกเงือกด้วย
Rob me of my charity. If I come to you tonight, I'll be stuck on repeat.
ตอนนี้4:30เป็นเวลาที่เขาบอกว่าเป็นเวลา prime time ที่จะเจอช้างได้ง่ายที่สุด แล้วแสงก็กำลังสวยด้วยประเด็น
เขาบอกว่าจริงๆมาที่เนี่ยช่วงเนี้ยยังไงก็คือแบบเจอช้างแน่นอน 100% แล้วก็กระทิงโอกาสเจอประมาณ 70-80% เขากำลังแบบหวือหวาอะไรกันเขาเจออะไรกันอ่ะ เขาต้องเจออะไรสักอย่างแน่ๆเลยอ่ะ นี่มีคนวิ่งมาแล้ว ช้างตัวแรกของทริป เห็นแล้วอยู่ตรงนู้น ต้องใช้กล้องส่องทางไกล เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแบบช้างออกหากินตัวเดียวอ่ะคือตัวผู้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเมียเขาจะอยู่รวมกันเป็นโขลง
นี่โอ้สุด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 ้สุด
โอ กระทิงเป็นฝูงเลยทุกคน
มีวัวแดงด้วย
ไหนคือบัวแดงอ่ะ
ที่มันตัวแดงๆกว่าคนดู
Let me go, no, I don't know how your hands got around my neck. From the start, from the get-go, I regret.
I'm in a bad position. I'm looking like I lost all of my conviction. Oh, why you gotta rob me of my charity? If I come to you tonight,
รอยช้างคันตัว เมื่อกี้เราเห็นเหมือนรอยช้างถูกับต้นไม้น่ารักมากเขาบอกว่าปกติอะช้างจะตัวสีดำแต่ว่าช้างที่เนี้ยจะตัวออกสีน้ำตาลเพราะว่าเขาจะไปคลุกดินเอาเหมือนกับขี้โคลนเนี่ยมาพอกตัวกันแดดเหมือนทาครีมกันแดดทาครีมกันแดดด้วยอีกก็น่ารักมากมันก็เลยจะมีเหมือน
กันแดดกันแมลง ช้างฉลาด
มีรอยโคลนอยู่ที่ต้นไม้เพราะเขาแบบคันก็เลย ถู
Oh, why you gotta rob me of my charity? If I come to you tonight, I'll be stuck on repeat.
Hello เช้าวันสุดท้ายแล้วของทริปกุยบุร
วันีที่ 3 แล้วนะครับ เรากำลังจะขับรถไปที่อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดนี่ป้ายขึ้นมาแล้วบอกว่าอีก 15 กิโล แต่ว่าจริงๆของไฮไลท์ของวันนี้มันคือแบบตอนเย็นเว้ยเราจะไปพายเรือในแบบทุ่งบัวแดง
Instead I'm begging for bail. Footsteps moving slow. Let me go. No, I don't know how your hands got
พร้อมครับเต็มที่ที่แรกของวัน เราจะขึ้นไปที่จุดชมวิวบ้านเขาแดง มันจะเป็นแบบขึ้นไปข้างบนแล้วมองลงมาก็จะเป็นแบบเขาแดงแล้วก็เป็นแบบอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดทั้งหมดเลยเขาบอกว่าจะใช้เวลาเดินขึ้นไปเนี่ย จริงๆแล้วมัน
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ไม่เขาบอกว่าไม่ถึงเขาบอกว่าแล้วแต่ speed ของคนแต่ว่า
ก็คือ 400 เมตรทางตั้ง
400 เมตรทางตั้งทางตั้งทางตั้ง
I'll be stuck on repeat.
ถึงแล้วถึงแล้ว Finally ถึงแล้วครับ จุดชมวิวเขาแดง เราว่ามันไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะเราว่าแบบทางกำลังดี
พอลมแรง
ลมแรงมาก ได้เวลาเดินลงแล้วนะครับ นี่ แนทจะให้เวลากี่นาที
เอ้ย20ไหวชิลๆ
ได้อยู่
ทุกคนเราเจอลิง
น้อง
อย่าเรียกเดี๋ยวเขาปาใส่นะเว้ย
I'll be stuck on repeat.
ลงมาแล้ว จนถึงทางออกเราว่าถ้าเกิดว่าเดินอย่างเดียวแล้วแบบไม่พักไม่อะไรเลยเราว่าน่าจะครึ่งชั่วโมงขึ้นแล้วก็น่าจะแบบครึ่งชั่วโมงลงอะไรเงี้ย
รวมๆชั่วโมงครึ่งน่าจะพอ
แต่เราว่าดีนะเราชอบความลำบากกำลังดีของมัน
แนะนำให้มา เราอยู่ท่ามกลาง บึง300ยอด
ก็คือแบบสวยมากดูด้านข้างด้านข้างนี้ภูเขา ตอนนี้คือแบบ5:15แล้วอะพระอาทิตย์แบบไม่มีเลยวันนี้แบบ cloudy สุดๆ แต่ว่า
ไม่มีแสงใดๆ
บรรยากาศดีมากเอาไว้วันหลังเดี๋ยวเราพากลับมาใหม่ วันที่เป็นแบบแสงสวยๆ
Steps moving slow, let me go. No, I don't know how your hands got around my neck. From the start, from the get-go, I regret. And now I'm in a bad position. I'm looking like I lost all of my conviction.
Unseen ประจวบคีรีขันธ์ของจริง
My charity. If I come to you tonight, I'll be stuck on repeat. Let go, let go with me.
ฮัลโหลไปทริปแล้วเป็นไงบ้างแฮมกุยบุรีครั้งนี้
ชอบนะปกติแบบมาประจวบก็จะไปแต่หัวหินใช่ไหมแต่รอบนี้คือแบบเป็นประจวบที่ไม่มีหัวหินเลยเว้ย
ก็คือที่เที่ยวสวย โรงแรมสวย แล้วก็เหมาะกับการมา road trip กับเพื่อนๆ กับครอบครัว
แล้วที่สำคัญก็คือแบบทริปนี้นะครับขายของอีกหนึ่งรอบเรามากับ Toyota a t i v นะครับชุดแต่ง Shadow คันนี้เลยที่ขับอยู่ซึ่งก็คือแบบดีมากทั้งแบบเรื่องความปลอดภัยทั้งเรื่องแบบสมรรถนะที่แบบขับในกรุงเทพก็ได้ขับต่างจังหวัดก็ได้เนาะ
ก็ดีไซน์วัยรุ่นหน่อยเนาะ
และที่สำคัญของ Toyota แน่นอนอยู่แล้วเรื่องนี้เลยก็คือเรื่องของ after sale service คือเขามีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศไทยแล้วราคาก็
ของโตโยต้า
แล้วราคาก็คือแบบเป็นกันเอง friendly มาก
สำหรับใครที่อยากไปสัมผัสประสบการณ์รถ ATIV เหมือนกับที่เราขับมา road trip ในครั้งนี้เนี่ย สามารถไปทดลองขับได้แล้วที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศไทยเลย แล้วก็ที่ Motor Expo 2020 Impact Challenger เมืองทองธานี วันที่ 2-13 ธันวาคมนี้ ยังไงก็ฝากทริปกุยบุรีครั้งนี้ไปด้วยแล้วกันเนาะ ธรรมชาติเขียวๆ ไปประจวบแบบที่ไม่มีหัวหิน
เป็นประจวบสีเขียวนะครับตามสไตล์ Gogetlost
บาย